ฮายพยายามแบบว่ามองโลกบวกมองสิ่งอยู่กับ จุดจุดนี้ว่าแบบเฮ้ยมันมันเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นนะ เราก็ต้องแก้ไขนะ เราทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ อะไรที่จะทำให้เราดูมีคุณค่าขึ้นมาก็คือแบบการไม่งอมืองอเท้าอะไรเงี้ยค่ะ พยายามมองหาในในจุดที่ว่าเราทำแล้วมีความสุขยอมรับแล้วก็ทำใจด้วย เพราะว่ามันไม่ใช่คนไม่ใช่เราคนเดียวที่โดน เพราะว่าคนทั้งโลกก็โดน หรือว่าเป็นคนกลุ่มเดียวเช่น ศิลปินโดนก็ไม่ใช่ เราก็ต้องแบบคนอื่นก็โดน คนอื่นยังรอด แล้วทำไมเราจะไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในชีวิตเนี่ยถ้าคนถามว่าเรื่องอะไรใหญ่ที่สุดในชีวิต ต้องบอกว่าเรื่องนี้เลย เพราะว่าเราเกิดมาเรายังไม่เคยรู้สึกว่าอะไรคือเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิต อันนี้คือโควิด เพราะว่ามันทำให้ทุกๆอย่างที่ที่ฮายมีที่ฮายเคยได้ออกไปเจอทุกคนที่ฮายรักได้ออกไปเจอแฟนคลับ ได้มีร้องเพลงได้มีอาชีพได้ทำอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทุกอย่างมันหายไปหมด ที่สำคัญเลยอ่ะจะบางคนบอกว่าเออเงินแบบว่าเงินไม่ใช่พระเจ้า แต่พูดตรงว่าเงินก็คือน้องพระเจ้านะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าเราแบบไม่มีเงินเราไม่สามารถทำอะไรได้เลย หยิบจับอะไรไม่ได้ ข้าว สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท ถ้าไม่มีเงินก็ไม่รู้จะซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันมันแย่มากๆ อาชีพหลักของเราก็คือการร้องเพลง ต้องบอกว่าโควิดเนี่ยกระทบอย่างหนัก เพราะว่าอย่างนักร้องอย่างฮายอะค่ะ พี่ๆศิลปินหลายๆคนเนี่ยก็คือการที่จะอยู่ได้ก็คือการที่ต้องออกไปร้องเพลงตอนกลางคืน หรือว่างานจ้างต่างๆ ที่เป็นแบบงานวัดงานโอท็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยคือตัดออกไปได้เลย คือรายได้เป็นศูนย์ ก่อนหน้านั้นที่จะมีที่จะมีโควิดที่รายได้จะเป็นศูนย์เนี่ยก็คือมันก็ยังพอมีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้แบบถึงกับรวยแต่ว่าแบบใช้ได้แบบไปวันๆประมาณนั้นนะคะอารมณ์แบบไปวันๆเราก็เลยแบบเอายังไงดีคือแบบและทีนี้เราก็มีกระเป๋าแบรนด์เนมหนึ่งใบซึ่งตอนนั้นน่ะเราก็รู้สึกว่าไม่มีเงินแล้วไง <laughs> จะทำยังไงเราก็เลยเอาไปโพสต์ขายค่ะซึ่งทีนี้มันกลายเป็นว่าพอเราขายปุ๊บมันได้กำไรฮายก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าอันนี้มันจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถทำเงินให้ฮายได้ซึ่งก็ถือว่าตรงเนี้ยที่เราทำอยู่อะค่ะมันก็มันก็โอเคในขณะที่เราไม่ได้มีงานจ้างไม่ได้มีงานร้องเพลงไม่ได้มีรายได้อื่นๆนะคะและประจวบเหมาะกับที่ว่าบ้านเราเนี่ยมีกล้วยหอมทองสุพรรณค่ะ ก็เลยแบบอ้าคุณแม่ลองจัดมาซิก็ก็รบกวนคุณแม่นิดนึงค่ะก็คือตัดกล้วยมาแล้วก็ฝานแล้วก็ตากแล้วทีนี้ก็ให้ส่งฮะส่งมาให้ฮายแล้วก็เอามาปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาทอดแล้วก็มาอบอีกอบเพื่อรีดน้ำมันค่ะก็ประมาณนี้ค่ะแล้วทีนี้แบบพอเรากินแล้วเราก็รู้สึกเอออยากให้คนอื่นได้กินด้วยเพราะว่ามันอร่อยจริงๆนะเราก็เลยทำขายค่ะแต่ว่าที่มาที่ไปของคำว่ากล้วยไฟเขียวเนี่ย มาจากต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะทุกคนอาจจะรู้จักกันในกล้วยลักษณะเนี้ยว่ากล้วยเบรกแตก แต่ว่าฮายเนี่ยตั้งชื่อว่ากล้วยไฟเขียว เพราะว่าอร่อยแบบไม่มีเบรก คือเราจะรู้ <laughs> เราจะรู้ว่ากล้วยเนี่ย เราจะรู้ว่าเบรกแตกเราต้องเหยียบเบรกก่อนถูกไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยอร่อยแบบไม่มีเบรกค่ะ มันก็เลยแบบเป็นกล้วยไฟเขียวแบบอร่อยโลดไปเลยประมาณนี้ ฮายพยายามแบบว่ามองโลกบวกมองสิ่งอยู่กับจุดจุดนี้ว่าแบบเฮ้ยมันมันเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นนะ เราก็ต้องแก้ไขนะ เราทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ อะไรที่จะทำให้เราดูมีคุณค่าขึ้นมาก็คือแบบการไม่งอมืองอเท้าอะไรเงี้ยค่ะฮายก็แบบพยายามมองหาในในจุดที่ว่าเราทำแล้วมีความสุขยอมรับแล้วก็ทำใจด้วย เพราะว่ามันไม่ใช่คนไม่ใช่เราคนเดียวที่โดน เพราะว่าคนทั้งโลกก็โดน หรือว่าเป็นคนกลุ่มเดียวเช่น ศิลปินโดนก็ไม่ใช่ เราก็ต้องแบบคนอื่นก็โดนคนอื่นยังรอด แล้วทำไมเราจะไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราก็พยายามมองหาโอกาสให้เราเอง คือบางคนเนี่ยอ่ะนั่งรอโอกาส เอ้ยเมื่อไรจะมาบางทีโอกาสมาเอาคว้าแล้วหลุดมือ แต่ว่าฮายอ่ะฮายรู้สึกว่าโอกาสมันไม่ได้มาบ่อยๆ เราก็ต้องแบบมองหาโอกาสให้ตัวเองอ่ะเราเราขายเก่งใช่ไหม เราสามารถขายได้ใช่ไหม งั้นเราขายแล้วกัน เพราะว่าในช่วงเนี้ยเราก็ไม่ได้มีงานร้องเพลง หรือว่าบางทีเราก็แบบอย่างที่บอกว่าบางทีเราก็ไปเล่น TikTok บ้าง หรือว่าทำนู่นทำนี่ให้มันน่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ลงสื่อโซเชียลไปแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะแบบมันก็จะมีปฏิสัมพันธ์อะไรดีๆ เกิดขึ้นเอง แล้วเราก็จะแบบมีความสุขค่ะ ก็สำหรับหลายๆคนนะคะที่แบบเจอสถานการณ์โควิดตอนนี้เนาะไม่ว่าคือจะก่อนโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบยังปรับตัวไม่ได้ยังรับมือกับสถานการณ์ไม่ได้ คือพยายามมองแบบคิดบวกค่ะ หรือว่าบางทีเนี่ยอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ลงมือทำอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยสู้ เพราะว่าตัวฮายเองเนี่ยก็มีโอกาสได้แบบทดลองอะไรใหม่ๆในชีวิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือว่าเนี่ยอย่างแบบเป็นแม่ค้าออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ลงมือทำค่ะ ไม่ว่าจะแบบเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตที่เราเจอค่ะ ก็ต้องสู้ๆกับมันค่ะ แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ค่ะ วันน้องฮักอ้ายฮักอ้ายฮักอ้ายเลยหูบอน้องอยากสิขอควงแขนเป็นแฟนมือนี้ลงรักพี่บ่าวเม็ดใจเม็ดใจเลยคนดี อีแลงให้พี่ได้ฟัง ไม่มีเบื่อ อีเปียเจืออย่าเจือน้องเลยถ้าปีไม่เคยลองรักกัน ว่าปั้นหักตัวปลาลำปลาเลือลายหูก็ ลองฮักน้องดูว่าเป็นสะใภ้แม่ไอ้ได้บ่ลองฮักบังได้